ครับพี่น้องสมาชิก พี ไอ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับช่องทางช่วยเหลือนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจองคิว เค วาย ซี ยังไม่ได้การ เค วาย ซี ข้อ เก้า ยังไม่เขียวนะครับหรือปัญหาต่างๆนะครับของสมาชิกเองเพื่อที่จะหาลู่ทางเพื่อจะแจ้งคอทีมนะครับคือช่องทางนี้ครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับทำบ่อยๆทำซ้ำๆแล้วอาจจะได้รับการแก้ไขจากคอทีมครับครับหลังจากที่เราเข้ามาหน้าขุดนี้ไปที่สามขีดซ้ายมือบนนี้นะครับสามขีดซ้ายมือบนนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนเลยนะไปดู user ของเรานะครับ user ของเราเนี่ยนะครับรหัสของเราเนี่ยมันต้องมีตัว at นำหน้านะอย่าง user นี้ก็คือ at พอพันสองห้าหนึ่งหนึ่งนี่คือ user ของเรานะเราต้องรู้ user ของเราก่อนเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ครับหลังจากนั้นครับก็ back กลับหนึ่งทีครับ back กลับหนึ่งทีครับแล้วกดเข้าไปที่สามขีดซ้ายมือบนใหม่นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับหานะครับโซเชียลนะครับมีทั้งหมดห้าโซเชียล Facebook Instagram YouTube Twitter และ Telegram เราเล่นแบบไหนอยู่บ้างเช่นผมเชื่อว่าทุกคนเล่น Facebook ผมเชื่อว่าทุกคนดู YouTube ส่วนช่องที่เหลือเนี่ยบางคนอาจจะเล่นบางคนอาจจะยังไม่เล่นแต่ถ้าใครเล่นทั้งห้าช่องคุณก็ใช้ทั้งห้าช่องเลยครับทำอะไรบ้างครับทั้งห้าช่องนี้คุณกดเข้าไปครับแล้วไปกดถูกใจนะครับไปกดไลค์เขาไปกดติดตามเขานะครับใครเล่นห้าช่องก็กดทั้งห้าช่องเลยอันนี้คือกดติดตามก่อนแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับเมื่อกี้นี้ที่ผมพาไปดูนะครับพาไปดู user ของคุณคุณก็เอา user ของคุณนะครับแล้วไปที่เมนูแปลภาษาครับทุกคนก็ไปโหลดแอปเมนูแปลภาษามานะครับของผมก็ใช้ตัวนี้แปลภาษาด้วยครับแอปแปลภาษาคุณก็ไปพิมพ์ภาษาไทยในแอปเนี่ยครับคุณก็เข้าไปเลยครับก็ไปพิมพ์แปลภาษาเนี่ยครับเอานะครับชื่อของคุณมาใส่ครับแอดตัวนี้ครับใส่แอดเข้าไปเมื่อกี้ของพอพันใช่ไหมครับผมทำตัวอย่างให้ดูนะแอดชื่อรหัสนะพอพัน P O R นะครับ P O R สอง U N P N สองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเราพิมพ์เลยนะครับเราก็พิมพ์ไปครับรหัสนะครับรหัสนะครับรหัสของอ่ะพิมพ์ไปเลยครับรหัสของของนะครับแล้วให้ตรงนี้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับแล้วเราจะพิมพ์อะไรครับจะโชว์เราจะพิมพ์ว่าอะไรครับข้อเก้าอ่ะสมมุติข้อเก้านะครับยังไม่ได้รับการนะครับข้อเก้ายังไม่ได้รับการอนุมัติ นะครับ ข้อเก้ายังไม่ได้รับการอนุมัติ กี่ประมาณประมาณใส่ไปเลยครับ แล้วแต่คุณนะคุณสื่อสารนะนะประมาณห้าเดือนแล้วพิมพ์ไปนะครับสองเดือนแล้วก็พิมพ์ไปแล้วแต่คุณนะเอาแค่สองเดือนพอห้าเดือนมาแล้วเวอร์ไปนะครับอ่ะสามเดือนก็ได้ครับสามเดือนแล้ว รบกวนนะครับ ทาง คอทีมนะครับอ่าคอทีมเราอาจจะพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษก็ได้ครับ C O R นะครับรบกวนทางเอาคอทีมพิมพ์ภาษาไทยเลยก็ได้เราไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม คอทีมนะครับ รบกวนทางคอทีม ช่วยนะครับ ตรวจ สอบ ให้ ด้วย นะครับอ่าแล้วแต่คุณนักค่าแล้วก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เราก็ครับแล้วก็ ขอบไม่ต้องเอาแค่นี้ก็พอรหัสของนะครับพออ่ารหัสของพอชื่อพอพันนะครับข้อเก้ายังไม่รับการอนุมัติประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนแล้วนะครับพิมพ์ไปหน่อยสามเดือนแล้วพิมพ์ไป สามเดือนแล้วนะครับรบกวนทางคอทีมช่วยอ่ะพิมพ์ไม่ถูกนะสำคัญคุณต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลภาษาเพี้ยนนะช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาคัดลอกตรงนี้ครับเนี่ยเราก็มาแตะค้างตรงนี้ครับ นะครับแตะค้างที่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลื่อนครับแล้วก็เลื่อนครับให้ครอบให้หมดครับแล้วก็ใช้เมนูคัดลอกเห็นไหมครับเมนูคัดลอก เราก็คัดลอกไป เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เมื่อกี้ครับ อ่าสมมติเราไป Facebook ครับกด Facebook เลยเห็นไหมครับผมจะทำให้ดูนะครับ Facebook นะครับอ่ากดปิดไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะเข้าให้ได้ก่อนนะครับเอาใหม่อีกทีนึงผมยังเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวเข้าอีกทีนึงครับ ทีนี้แป๊บอยู่หน้านี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอแบ็กกลับก่อน ผมจะเข้า Facebook นะกดเข้าที่ Facebook เลยครับ อ่ามันก็จะมาเอ๊ะทำไมไม่เข้าแป๊บหนึ่งยังไม่ยอมเข้าเป็นเพราะอะไรเอ่ย สักครู่นะ Facebook ไม่เข้า Facebook ไม่เข้าไม่เป็นไรผมเข้า YouTube เลยก็ได้ครับเข้า YouTube ของคอทีมเลย อ่านี่เข้ามา YouTube เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น YouTube ของ Pi Network ก็จะมีต่างๆเนี่ยเราก็กดติดตามซะอันนี้กรณีที่ Facebook นะไอ้กรณีที่ YouTube ถ้าเราเข้า Facebook ได้เราก็เข้าไปเข้าไปทุกอย่างเลยครับเสร็จแล้วเราก็ไปดูนะครับเลือกเอานะครับเลือกเอาอันไหนก็ได้ครับที่เขาทำการโพสต์ไว้อ่าสมมติเรากดเข้าไปดู เห็นไหมครับ
Hi Pioneers!
กดเข้าไปดูแล้วก็นะครับไปหานะครับ
Today we're experimentally launching an early stage prototype of a brainstorming utility we've been working on.
คอมเมนต์ พอไปหาคอม เมนต์นะ แสดงแสดงข้อความอะไรต่างๆเนี่ย
This prototype will hopefully help
เราก็เอาข้อข้อความของเราที่เราพิมพ์ไว้นะครับไปวางในคอมเมนต์เขา ไปเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแตะแล้วเราก็ทำการวางไป เห็นไหมครับ วางไปแต่ผมไม่วางนะครับผมเนี่ยผมก็ไม่วางนะครับ ผมไม่กดส่งนะ ถ้ากดส่งก็เรียบร้อย แต่ผมไม่กดส่งนะครับ เพราะของผมมันไม่ได้มีปัญหานะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู คุณลองเอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับทำบ่อยๆทำทุกช่องทางทำซ้ำกับโซเชียลที่เราเล่นอยู่นะครับ เพื่อแจ้งคอทีมอีกหนึ่งทาง เพราะทุกคอมเมนต์คอทีมเขาจะเห็น คอทีมเขาจะเห็นนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ มีส่วนร่วมกับทุกๆโพสต์ของ พี ไอ ที่เขาโพสต์ใน Facebook ใน YouTube ในอะไรต่างๆ คุณเข้าไปแล้วคุณเอาปัญหาของคุณไปตามในช่องนี้ ก็จะเป็นทางช่วยอีกหนึ่งทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สวัสดี